สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป่าเปาจะมาฉีดวัคซีนค่ะ2 ขวบครึ่งค่ะที่ลูก
ขับกว้างค่ะ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเพื่อน
เจอกันนะเพื่อน
ๆโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ เรามาถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเป่าเปาจะขึ้นไป ฉีดวัคซีนไปพบคุณหมอนะคะค่ะ
น้องจะมา
วันนี้
ฉีดยาค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย
เก่งยืนตรงค่ะ
มามีทำอะไร
ค่ะ
มามีถ่ายรูปหนูไง
ใช่ค่ะ
มันหิวนม
ยังไม่รู้ตัวนะคะเนี่ย จะโดนอะไรยังไม่รู้ตัวนะคะ
หิวนม
ค่ะ น้องหิวนมค่ะ เฮ้ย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 ชนแล้วค่ะ ไปทางนู้นค่ะ ไปทางนู้นค่ะ กลับค่ะ กลับค่ะ กลับเลยค่ะ อ่ะบอกมามี่ก่อนสิคะบอกมา วันนี้มาทำอะไรนะคะ
วันนี้มาขี่รถมาดูมา
อ้าวไม่ใช่มาทำอะไรคะวันนี้ วันนี้ปอปอมาทำอะไรคะ
จะฉีดวัคซีน
ค่ะฉีดถ้าไม่ฉีดวัคซีนจะเป็นยังไงคะ ถ้าเด็กดื้อเป็นไงคะ ไม่ยอมฉีดวัคซีนจะเป็นยังไงคะ
จะร้องไห้ค่ะ
ใช่ แล้วเป็นไง ไม่สบายด้วยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ฉีดวัค
เอ๊ะชื่อ
จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นเบาๆนะคะ
คนเก่ง
เบาๆไม่ต้อง
ป๊าป้ารักนะ
เหมือนหนูยิ้มหนูแย้มไหมคะ
หนูหันไปยิ้มกับป้าหน่อยเร็วหนึ่งสอง
ไปยิ้มกับคุณพ่อหน่อยค่ะ
ยิ้มให้พ่อหน่อยหนึ่งสอง
one two three เจ็บนิดเดียว โอเค
โอ้ good girl good girl เก่ง
โอเค good girl ค่ะ
ที่สุดเล
ว้าว
ย เสร็จแล้ว
โอ้เบาๆเก่งมากโอ้เอาตบมือ
หมดแล้ ว ตบมือตบมือ
ตบมือให้หน่อยค่ะ
ทำไมเก่งอย่างนี้ ว้าว บิ๊กร้องไหมคะไม่ร้องไห้เลย
โอ้เยี่ยมมากค่ะไหนยิ้มยิ้มใส่กล้องหน่อยค่ะยิ้ม
นี่ได้รางวัลเลยค่ะ
เบาๆเก่งโอ้ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ได้รางวัลเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์
เป่าเปาฉีดหรือยังคะ
ก็พอฉีดแล้ว
ฉีดตรงไหนคะไหนไหนหันหน้ามาดูค่ะ ไหนให้มามีดูหน่อยค่ะ ไหนฉีดตรงไหนคะ ไหนโดนคุณหมอฉีดตรงไหนคะ ตรงไหนคะ อ๋อนี่เหรอคะโอ้โหเจ็บไหมคะลูก
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเหรอคะ
ไม่ร้องไห้
ไหนเจ็บไหมคะ บอกมามีดิ
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้ร้องไห้หรือเปล่าคะ
ไม่ร้องไห้
โอ้อย่างนี้เลยเหรอคะไม่ร้องเลยใช่ไหมคะ คนเก่งไหมคะ
ป้ามี
เขาน่าเก่ง
เป่าเปาคนเก่งมากค่ะ
แต่เวลาให้เอาปากนี่ถึงโอ้โห
แม่
เดี๋ยวสิ
โอเคค่ะ คนเก่งอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ
มามีโอ
ขอ
บ๊ายบาย
ค่ะ วันนี้จบแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
แค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
หมอเรียกแล้วหมอเรียกแล้ว